สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับผมมื้อนี้ก็พามาลุยหาบอนนะครับ บอนนาด่างนะครับ แดนอีสานนะครับ ครับผมก็พามาลุยนะครับ มาเลาะเบิงนะครับ แถวอีสานบ้านเฮานะครับ บอนนานะครับ บอนนากะหลายนะครับ พาเลาะมาชมเบิงนะครับ ว่ามื้อนี้นะครับ ลงไฮ่ลงนานะครับ เป็นบรรยากาศทุ่งนานะครับ ลงนำข้างคลองนะครับ สิพาลุยหาบอนนาด่างแดนอีสานนะครับ สิมีความสวยงามส่ำใดครับผม ไปเลาะไปชมกันพร้อมๆ กันเลยนะครับ ครับผม เป็นบอนนานะครับ เป็นสายพันธุ์บอนนานะครับ ครับ คู่กันมากับไฮ่นาบ้านเฮานะครับ ว่าสิมีความด่างความสวยงามส่ำใดนะครับ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งนะครับ สิมีด่างงามๆ ให้ชมให้เบิ่งกันบ่นะครับ ครับผม นี่ครับ เป็นป่าเลยนะครับผม สิพาลุยพาเลาะพาหายางเบิ่งนะครับ เบิ่งความงามความด่างของเพิ่นนะครับ ว่าสิพ้อด่างสวยๆ งามๆ บ่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนำห้วยนำหนองนะครับ ยังบ่ทันได้พ้อนะครับ เดี๋ยวเบิ่งก็บ่ทันได้พ้อนะครับ ความด่างสวยของเพิ่นนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเรื่อยๆ ผมก็ฮอดตะลงมานะครับ ก็บ่ทันได้มาเบิ่งจักเทื่อนะครับ มาเห็นก็มาถ่ายโลดนะครับ ความสวยความงามเพิ่นนะครับ บ่ด่างก็มีความสวยงามครับ ปลูกเป็นไม้ประดับเฮาก็ได้นะครับผม นี่ครับ ว่าซุ้มด่างนี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพยายามหาเบิ่งครับ มีบ่ด่างขาว ด่างชมพู ด่าง อันนี้คือเพิ่นรีวิวมาให้เบิ่งนะครับ ที่เพิ่นว่าค้นพบจากหม่องหั้นหม่องนี้นะครับ นี่นะครับ พามาเลาะเบิ่งนะครับ แถวอีสานนะครับ อีสานบ้านเฮากะหลายคือกันนะครับ พาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งอีกนะครับ ครับ พยายามหาความด่างของเพิ่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันครับ ยังบ่ทันได้พ้อนะครับ ตัวที่มันแปลกตานะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นด่างไวรัสคือเพิ่นว่าล่ะครับผม เป็นใบจุดๆ นะครับ ใบจุดๆ ดำๆ ครับ พาไปเลาะเบิ่ง เพราะว่าลงไปเลิกบ่ได้นะครับ บูป่าเข้าไปบ่ได้ มันสิเป็น มันเลิกนะครับ ฮากมันสิฟูน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเราลงไปนี่กะ โอ้ เลิกเลยนะครับ น้ำท่วม แต่ว่าเลาะเบิ่งนำฝั่งนะครับ ถ่ายเห็นเบิ่งนำฝั่ง ครับ สองฝั่งก็ สวยอยู่นะครับ แต่ว่าอันเพิ่นหนึ่ง เป็น สีสองสีนะครับ ครับ สิเป็นสองสีนะครับ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับด่างสวยนะครับเป็นสองสี นะครับ ฝ่ายหนึ่งจะเป็นอีกสีหนึ่งฝ่ายหนึ่งจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เลี้ยวลงมานะครับ สวยงามอยู่นะครับ ถือว่าเป็นด่างนะครับ ฝั่งหนึ่งเขียวฝั่งหนึ่งเหลืองนะครับ เหลืองอ่อน นะครับปลาเพิ่นโอ้ปลาบักใหญ่เลยนะครับ ปลาบักใหญ่นะครับ ครับ ปลาใหญ่ครับ นะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังขึ้นก็สวยงามดีนะครับ ความสวยงามของเพิ่นนะครับเพิ่นขึ้นมา นะครับ ตัวนี้มันเป็น ขาวนะครับ เป็นขาวมันมีจักใบมี3ใบนะครับ นี่ก็ด่างอยู่ใบหนึ่งนะครับด่างอยู่2ใบนะครับอยู่ส่วนเพิ่น นะครับ นี่นะครับ เป็นด่างขาว ครับอีกใบน้อยๆเพิ่นเนี่ยมันขึ้นมานี่เป็นด่างบ่นะครับ แต่ผมสิพลิกก็ค่อยเบิ่ง ครับ แต่ด่างอยู่นะครับ ใบหน่อยเพิ่น เป็นด่างขาวนะครับตัวนี้ นะครับ เบิ่งกัน ครับปลาหน่อยเพิ่น ครับกำลังขึ้นใหม่งามนะครับ นะครับ เป็นด่างขาว ต้นลูกเพิ่นกำลังขึ้นมานะครับ ก้านเพิ่นก็ลายขาวกันนะครับมึง เป็นจุดเป็นจุดด่างขาวนะครับ นี่ ครับ นี่นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ด่างลงนะครับ ลงก้านนะครับด่างขาวนะครับ นี่ครับผมเบิ่งนะครับ เป็นด่างขาวนะครับ ก้านเพิ่นนะครับ ครับ อันนี้คือใบเพิ่นนะครับ มันจะมี อีกใบเพิ่นกำลังขึ้นนะครับ ใบเพิ่นกำลังขึ้นมานะครับ สีด่างขาวบอนะครับ นี่ครับ เบิ่งก้านเพิ่นนะครับ หลอดก้านเพิ่นนี่ขาวนะครับขาวเป็น โพนเลยนะครับ นะครับด่างลงก้านเลยนะครับด่างขาว ครับนี่ซุ่มอยู่ไกลๆเพิ่นแตกขึ้นมานะครับ นะครับ ซุ่มอยู่ไกลๆเพิ่นแตกขึ้นมา ก็สวยงามอยู่นะครับ มันเป็นด่างขาวนะครับ เลี้ยวบางก้านมันก็ขาวเลยครับขาวจนพูนเลยนะครับ ก้านเพิ่น หลายอยู่นะครับ อีกต้นหนึ่ง นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับใบมัน ใช่ละนี่ครับนี่เป็นด่างขาวนะครับ ก้านเพิ่นสีขาวนะครับก้านเพิ่นนี่นะครับตัวใดสิเป็นด่างขาวนี่ก้านเพิ่นสีขาวนะครับ ก้านเพิ่นสีด่างขาวนี่ ว่ามันถือแดดนะครับนี่ เป็นก้านขาว นะครับ ตัวใดที่เพิ่น ใบเพิ่นเป็นสีขาวนะครับ ใบเพิ่นมีลายขาวนะ เพิ่นสิเป็นก้านขาวก้านขาว แปลกดีนะครับ เป็นลายก้านขาว นะครับผ้าหาเลาะมันสิเป็นอีกลักษณะใดนะครับ ฝั่งนี้มันเป็นก้านขาวจังซี่นะครับ นะครับ ก้านเพิ่นสีขาวนะครับ ก้านสีขาว ขาวเป็นจุดเป็นจุดนะครับ แปลกตาดีนะครับ แปลกตาดีครับแปลกตาดี นะครับ เป็นลายขาวนี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูปลายใบเพิ่น นี่ครับต้นน้อยเพิ่น นี่ ลายขาวนะครับ แปลกตาดีนะครับ โอ้โหต้องเคยเห็นนะครับ ใบนะครับด่างขาวนะครับ เป็นด่างขาว ก้านเพิ่นกับขาวนะครับ เป็นสีขาวเลยนะครับ บอนด่างขาวนะครับโอ้สวยอยู่นะครับ นี่ต้นน้อยเพิ่นนะครับเดี๋ยวจังสิมาจิ้มไปปลูกรีวิวให้เบิ่งนะครับ เอาไหลเอาต้นน้อยๆเพิ่นนะครับไปปลูกเบิ่งนะครับเพิ่นกำลังขึ้นหลายนะครับนี่ครับต้นน้อยเพิ่น มันสีด่างขาวด่างนิ่งบ่นะครับ นี่ครับต้นน้อยๆ ใช่ละ นี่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 นะครับ ขาวนะครับ ขาว นี่สองใบขึ้นมาใหม่ขาวเบิดนะครับ ครับ ครับผม ถ้าเบิ่งว่ามันสิด่างนิ่งบ่นะครับ ท่านผู้ชม ด่างนิ่งบ่ นี่ครับ มันสิเป็นด่างขาวนะครับ ด่างขาว ขาวยันก้านเลยนะครับ เบิ่งนะครับ ชัดเจนเลยนะครับนะ ครับ จังเอามาลุ้นนะครับ จังสิเอาไปลุ้นเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจังใดนะครับ เป็นด่างขาวสวยนะครับ ก็แปลกดีนะครับ มอเตอร์พ่อเนี่ยครับ เป็นด่างขาวนะครับ เบิ่งคักๆ บ่แม่นด่างไวรัสนะครับ ด่างไวรัสนี่สิอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันสิเป็นด่างขาวนะครับ ต้นน้อยก็ขึ้นมานะครับ ว่ามันสิด่างนิ่งบ่ เดี๋ยวผมจะจิ้มไปปลูกให้เบิ่งนะครับ ครับผม หลายต้นอยู่นะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ นี่ เป็นด่างขาวด้วยครับ บอนนาด่างขาว ครับ ด่างนิ่งบ่นะครับ แล้วจังสิจิ้มไปปลูกเบิ่งนี่ มันขึ้นมาอีก นี่ครับ สิเป็นลักษณะนี้นะครับ ว่าแห้งว่าแล้งก็บ่แม่นนะครับ มันอยู่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำห้วยน้ำหนองนะครับ น้ำในก็พาผ่านมาหลายนะครับ ครับ มาเห็นกัน นี่เพิ่นขึ้นมาในต้นน้อยๆนี่นะครับ จิ้มไปปลูกเบิ่งว่าเพิ่นสิด่างนิ่งบ่นะครับ เพิ่นสิด่างขาวด่างนิ่งบ่นะครับ ใบขาวงามครับผม เป็นด่างขาวครับ บอนนาด่างขาวครับผม สวยงามอยู่ครับ มื้อนี้มาก็บ่เสียเที่ยวนะครับ ก็ประสบความสำเร็จอยู่นะครับ จังสิเอาไปปลูก แล้วก็สิถ่ายลงให้เบิ่งอีกนะครับ เป็นด่างขาวนะครับ ด่างขาวฮอดก้านเลยนะครับ นี่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากทั้งช่องนำเนี่ยนะครับเด้อ ครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ